สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอของผมนะครับสำหรับคลิปนี้จะมาติดตามการฟื้นฟูแบตเตอรี่กันต่อนะครับผมสำหรับแบตเตอรี่ที่ทำการฟื้นฟูในรอบนี้ก็มีทั้งหมด 4 ลูกนะครับผม นะก็มีแบตเจลแล้วก็ N100 ส่วนอีก 2 ลูกก็คือ FB 135นะครับเป็นแบตเตอรี่ที่ผมจะทำ challenge กิจกรรมร่วมสนุกกับสมาชิกแล้วก็ FC ที่ ติดตามผมนะเดี๋ยวเรามาดูกันทีละลูกเลยนะ เริ่มจากแบตเตอรี่เจลนะตอนนี้ผมใช้เครื่องเพชร ทำการชาร์จด้วยโหมดการชาร์จด้วยแรงดันนะ คงที่นะ หรือว่า floating charge ผมเดินกระแสอยู่ประมาณ 3 แอมป์นะตามที่ตั้งหน้าเครื่องแล้วก็แรงดันตอนนี้อยู่ที่ 13.1 นะ แบตเตอรี่ไม่มีความร้อนนะแบตเตอรี่เจลก็ ชาร์จไปเรื่อยๆจนกว่าจะขึ้นถึง 14 โวลต์ แล้วก็ สามารถยืนค่า CCA แล้วก็ค่าโวลต์ได้นะ ตามมาตรฐานแล้วก็สามารถ test load ได้นะตัวนี้ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะสำหรับแบตเจลนะ ส่วนลูกนี้ N100 นะ ของพี่ต่ายนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าปฏิกิริยาของแบตเตอรี่เป็นยังไงนะ เห็นไหมครับฟองขึ้นนะ ฟองเป็นเม็ดกลมๆเล็กๆเหมือนเม็ดไข่กุ้งนะ ฟองขึ้นทุกช่องนะครับนะ แต่ว่ามันมีส่วนที่ น่ากังวลอยู่ข้อหนึ่งก็คือเรื่องของความร้อนอย่างที่ผมแจ้งไปในคลิปที่แล้วก็คือ แบตลูกนี้ตอนชาร์จเนี่ยมันมีอุณหภูมิค่อนข้างสูงนะถึงเราจะชาร์จด้วยแรงดันและกระแสที่ไม่สูงนะ ผมใช้เครื่องเชื่อมโมของค่ายพิพรรุ่นนะ2ระบบ ตัวนี้ชาร์จอยู่ประมาณ7แอมป์นะ แรงดันอยู่ที่ 13.6 โวลต์นะ ชาร์จมาไล่เลี่ยกับแบตเจลนะแต่ก็ อุณหภูมิของแบตก็ ค่อนข้างอุ่นนะ อุ่นเลยแหละนะ มีแววว่าลูกนี้อาจจะ ได้อีกหนึ่งคอนเทนต์นะเพราะว่ามัน ผิดปกติเรื่องของอุณหภูมิทั้งที่เราไม่ได้ชาร์จสูงนะ ค่ากดก็ตามที่เห็นก็คือยังไม่เพิ่มนะ ค่ากดยังไม่ขยับ นะ ถ้าจำกันได้ก็คือกดเนี่ยมันจะอ่อนอยู่3ช่อง นะช่องนี้ก็ขยับขึ้นหน่อยนะ แต่ก็ ทำนะทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ บทสรุปข้อสรุปที่ชัดเจนว่าแบตเนี่ยมันเป็นยังไง นะสภาพมันโอเคหรือไม่โอเคยังไงนะ ตามนี้เลยนะครับค่ากด ตอนนี้ก็ค่ำแล้วเดี๋ยวผมจะ ถ่ายนะแบบรวบรัดไปเลยนะสำหรับลูกนี้ก็ ทำต่อนะส่วน2ลูกนี้เป็น challenge ร่วมสนุกนะชิงรางวัลกับผมสำหรับ FC แล้วก็ผู้ติดตามนะ ก็ มีกิจกรรมให้ร่วมก็คือหลังจากที่ผมฟื้นฟูเสร็จทั้ง2ลูกเนี่ย ก็ร่วมทายกันมาว่าค่า CCA IR เท่าไหร่นะเดี๋ยวผมจะแจ้งในคลิปสุดท้ายนะให้ร่วมสนุกที่คลิปสุดท้ายนะครับ ฟังให้ชัดเจนนะ คลิปสุดท้ายที่จะร่วมสนุกในการทายว่า หลังฟื้นฟูแบตเตอรี่2ลูกนี้ ลูกที่1ลูกนี้ลูกที่2ลูกนี้ ค่า CCA และ IR เป็นยังไงนะเดี๋ยวผมจะแจ้งรายละเอียดให้อีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าตอนนี้หลังจากที่ทำไปประมาณ3ชั่วโมงเนี่ยค่ากดเป็นยังไงนะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างลูกนี้ก่อน ลูกนี้ผมใช้เครื่องชาร์จของค่ายพงศักดิ์ ชาร์จแล้วก็อีกลูกหนึ่งก็ใช้ของค่ายรถทับกวางลูกนี้ลูกซ้ายมือ เดี๋ยวผมจะวัดค่ากด ค่ากดเริ่มขยับแล้วจากเดิมที่ กดติดแดงนะ เดิมลูกนี้กดติดแดง นะ ค่ากดขยับแล้วนะ ในระหว่างการทำผมจะไม่วัดค่า CCA IR นะผมจะให้ทุกท่านร่วมสนุกกันนะ ว่าท้ายสุดแล้วหลังจากที่เราทำเสร็จเนี่ย ค่า CCA กับ IR จะเป็นยังไงนะเดี๋ยวมาทายกันในคลิปสุดท้ายนะ นี่ นะช่องนี้ยังติดแดงอยู่นะ ติดแดงอยู่นะ ขอให้ชัดเจนนะ นี่ ก็ติดแดงอยู่นะ สรุปก็คือกดยังอ่อนอยู่2ช่องนะตั้งแต่ช่องนี้เป็นต้นไปก็ เริ่มดีขึ้นเริ่มขยับนะค่ากดเริ่มขยับ นะ ประมาณนี้ จะค่อนไปทางอ่อนอยู่นะ ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะ ถือว่าดีกว่าตอนแรกนะ โอเคกว่านะ ค่ากดเริ่มขยับนะ ผมไม่ได้เติมอย่างอื่นนะนอกจากน้ำกลั่นนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูลูกนี้ ซ้ายมือนี่ตัวใหม่ เดี๋ยววัดค่ากดให้ดูนะ กดก็เด้งเล็กน้อยแต่ว่ายังจมแดงอยู่นะ แต่ตอนแรกที่ทำนะก็คือเวลาดูดกรดขึ้นมาเนี่ยหลอดไม่ขยับเลยนะแต่ตอนนี้หลอดมี นะมีขยับขึ้นเล็กน้อย แสดงว่าค่ากดขยับมาบ้างแต่ว่า ยัง ไม่พ้นแดงนะ ลูกนี้ปฏิกิริยายังน้อยนะ ปฏิกิริยายังนิดเดียวนะฟองขึ้นเล็กน้อยยังไม่เท่ากับลูกเมื่อกี้นะ โอเค เดี๋ยวก็ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะปิดเครื่องชาร์จแล้วก็ปล่อยให้แบตเตอรี่ได้พักผ่อนกันก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวจะทำต่อในโอกาสหน้านะ ก็คือหลังจากที่ทำเสร็จก็ จะให้สมาชิกร่วมสนุกกันว่า ค่า CCA กับ ค่า IR เนี่ย ลูกนี้ลูกที่1ลูกนี้ลูกที่2เป็นยังไงนะเดี๋ยวผมจะทำคลิปสุดท้ายแล้วก็ร่วมสนุกกันนะมีเงื่อนไขอะไรยังไงก็ติดตามกันไว้นะโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันสวัสดีครับ